เมื่อพูดถึงพี่ผู้หญิงของไทยที่ชวนขนหัวลุกมากที่สุดคงจะไม่พ้นนางตะเคียน ที่เป็นผีในตำนานของประเทศไทย มีความเชื่อว่าเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่สิงอยู่ภายในต้นตะเคียน เมื่อชาวบ้านเดินทางเข้าป่า และเจอว่าพื้นที่ป่าในบริเวณนั้นมีความสะอาดตาเหมือนกับมีคนมาอยู่ ก็เชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของนางตะเคียน เพราะเปรียบเสมือนบ้านตนเองที่ต้องคอยทำความสะอาดทุกวัน โดยปกติแล้วไม่มีใครรู้ว่านางตะเคียนจริงๆมีหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ส่วนใหญ่มักจะเล่าออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นผู้หญิงที่มีใบหน้างดงาม มีผมยาวสลวยนุ่งผ้าถุง และห่มสบาย ในขณะที่หลายคนก็บอกว่าพวกเธอแต่งกายเรียบง่ายเหมือนกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในป่าทั่วไป ผีนางตะเคียนเป็นวิญญาณที่ค่อนข้างห่วงถิ่นของตนเอง ใครที่คิดจะมารุกล้ำก็จะมีอันตรายถึงอันเป็นไป ความเชื่อในเรื่องผีนางตะเคียน ในสมัยก่อนมีการนำต้นตะเคียนไปทำเป็นเรือ แต่เมื่อความเชื่อเรื่องผีนางตะเคียนเริ่มแพร่หลาย จนหลายคนก็เริ่มที่จะเกิดความกังวลที่จะนำต้นตะเคียนไปใช้งาน ดังนั้นก่อนที่จะมีการขุดต้นไม้ขึ้นมาจะต้องทำพิธีบวงสรวงกันก่อน เพื่อเป็นการขออนุญาตนางตะเคียนเพื่อนำไปใช้ทำบ้าน หรือเรือ โดยยังมีอีกความเชื่อว่าเมื่อต้นไม้ถูกแปรสภาพไปเป็นอะไร ผีนางตะเคียนก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นเรือก็จะกลายเป็นแม่ย่านางเรือ มีเรื่องเล่ากันอยู่เรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดน่าน เมื่อมีคนไปตัดต้นตะเคียนที่เคยเป็นสถานที่บูชาของผู้คนในหมู่บ้านไปสร้างบ้าน นับแต่นั้นเป็นต้นมาก็เกิดอาถรรพ์มากมายภายในบ้านหลังนั้น เล่ากันว่าคนที่อยู่อาศัยมักจะตายโดยไม่มีสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นลูกบ้าน หรือคนที่มาเข้าอาศัย ต่างก็เชื่อกันว่าเป็นผีที่มาเอาชีวิตไป หลายคนก็เชื่อว่ามันเป็นเพราะผีนางตะเคียน เพราะเจ้าของเดิมที่ตัดต้นไม้มาใช้ไม่ได้ทำพิธีขอให้ถูกต้อง อีกเรื่องหนึ่งคือศาลเจ้าแม่ตะเคียนเป็นเรื่องเล่าปากต่อปากกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นศาลที่อยู่ในวัดหนองผักชีตั้งแต่คราวสร้างวัดช่วงแรกๆ ในสมัยก่อนวัดแห่งนี้ยังเป็นแค่ทุ่งนาว้างๆ ชาวบ้านเล่ากันว่าแต่ก่อนวัดนี้มีป่าล้อมรอบ โดยด้านหลังจะเป็นที่อยู่ของศาลเจ้าแม่ตะเคียน ในสมัยนั้นเป็นที่หวาดกลัวกันมาก เพราะมีผู้คนถูกหลอกหลอนมากมาย ในขณะเดียวกันก็ให้โชคแก่ผู้ที่แสดงความเคารพ แต่เมื่อเจ้าอาวาสได้สร้างศาลขึ้นมาเจ้าแม่ตะเคียนก็ไม่ได้โผล่มาหลอกหลอนใครอีกเลย ดิฉันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ